อีกบทเขาได้เดือนก็จิได้เป็นเจ้าบ่าวสมใจแล้วทุกคนเนอะและช่วงนี้นี่บอกเลยว่าว,าวุ่นแหงจากงานรีวิวจากเตรียมใส่งานดองเนี่ยโอ้ยลายอันพันอย่างอีกหนึ่งสิ่งสําคัญที่ต้องได้เตรียมก็คือสุดในมือแต่งนี่แหละวอาจากใจเลยว่าเป็นอีอย่างที่ต้องได้ละเอียดแหงขั้นแรกเลยก็ต้องได้เลือกสีเลือกเนื้อผ้าเลือกลายเลือกดุมทั้งเน็ทไท้ซับในและก,ะกากออกด้วยความเป็นคนที่บ่คอยได้ใส่สุตรและก็บบมีความรู้ทางด้านนี้วาลจากใจเลยว่าเป็นอีอย่างที่ยุ่งยากแหงแต่ในความยากนะมันก็มีความประททับใจอยู่่ไดุ้กคนนเพราาะห แอดกับเจ้เลือกมนันความรู้สึกแรกเลยตั้งแต่ตอนที่ย่างเข้าไปทางฮ้านเพื่อนบริการดีการโอ้ล้มก็เป็นกันเองจากตอนที่บบมีความหู้อย่างเลยจับต้นสนปลายโบท้อบอกหู้ว่าต้องเอาแบบใดต้องเลือกสีใดมันจังสีงามมันจังสีถึกสีตอแต่พอทางฮัานเป็นสวยแนะนํชสวยให้คาปรึกษารู้สึกว่าง่ายขึ้นเลยเหมือนว่าได้ยกภูเขาออกจากอกท่านที่อันนี้แหละแมนรีวิวจากใจรีวิวจากความรู้สึกล้วนเลยทุกคนใครที่ว่าอยากได้สูตรงามๆเอาไว้ไปใส่ในมือสําคัญหรือว่าไปใส่ในงานต่างๆแนะนําจากใจเลยว่าอยากให้มาลองใส่ บริการห้านเบ้งเพิ่นมีเนื้อผ้าหลายเกลหลายแบบให้เลือกใจสุดก็คือบ,บริการดีโอ้ล้มดีเว้าน้อหัวมวนเป็นกันเองราคากันนะ่าฮัาที่สาคัญเพิ่นใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนและที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็เป็นสุดเจ้าบาวของแอดเดอร์จากตอนแรกที่มาแทกไว้ใช้เวลาประมาณ2องหาทิมยาทีในการตาดแล้วเมื้อนี้นี่เพิ่นก็นัดให้มาลองสุดว่ามีบอไหนต้องปรับแก้เพิ่มเติมหรือบ่ถือว่าิ่นเทดผลงานออกมาได้น่าประทรับใจเลยแดททุกคนอาจจะได้ปับแก้บ,บางจุดเพียงเล็กน้อยแต่ผลงานรวมๆแล้วรูสึว่าประทับใจแห่จากตอนแรกณะ คนมันหล่ออยู่แล้วแต่พอได้มาใส่สุดหลอแบบนี้แฮงลอขึ้นไปอีกหลอลากดินเลยอีพ่ออีเมลและพิเศษสุดๆสำหรับสูตรที่เขามาตัดมันจะมีการปักซื้อให้แบบนี้พร้อมเดอ้อจังไหนกยาขอแนะนำเลยฮันแดดดีส้สตหฮันตั้งอยู่บ้านท่านหลวงเหนือบริเวณด้านหลังสภาเดี๋ยวจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ให้กล้องคอมเมนต์